อยากทำอัลบั้มรูปภาพนะครับที่ดูสะดุดตาแบบนี้บน Facebook ใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะกำลังสับสนอยู่ว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันดึงดูดสายตาเนาะต้องบอกว่า Facebook นะครับเขามีการเปลี่ยนนะครับอัตราส่วนของการทำภาพเนี่ยหลายรอบแล้วเนาะแต่อันนี้คืออัตราส่วนล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่คุณสามารถทำภาพด้านบนนะครับเป็นแบบแนวยาวแนวภาพเดียวกันแบบนี้แล้วแบ่งครึ่งนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าภาพอันนี้ครับมันมีอัตราส่วนที่ต่างกันนะครับผมจะบอกทุกคนตรงนี้นะเอาเริ่มต้นอันนี้นะครับภาพนี้ความยาวนะครับมันจะต้องเป็นความยาวเดียวกันเนาะก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก นะครับคูณ เก้าร้อยหกสิบ นะครับทุกคนส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับดังนั้นถ้าใครอยากรู้วิธีการจะทำภาพยังไงให้มันดึงดูดสายตาเอาไปใช้ในได้หลายๆงานเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานอสังหาริมทรัพย์นะครับทำภาพบ้านขายทำภาพสินค้าขายเนี่ยแบบนี้สะดุดตามากๆนะครับบอกเลยว่าเอาไปลองทำดูเนาะก็ใครสนใจวิธีการทำนะครับไปดูต่อในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนเราเปิด Canva เข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราจะต้องสร้างดีไซน์นะครับซึ่งขนาดของดีไซน์ที่คุณจะต้องสร้างเนี่ยให้คุณกดกำหนดขนาดเองนะครับเอ่อมันจะขนาด หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับแล้วก็ เก้าหกศูนย์ นะครับประมาณนี้อ่าความกว้างนะนะความความความนี่อ่าถูกละอ่ะสร้างดีไซน์ขึ้นมานะครับอ่ะมันจะเป็นแนวนอนประมาณนี้นะครับจะเป็นแนวนอนยาวๆแบบนี้หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็เอาภาพใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดใส่ภาพเข้ามานะครับโอเคลากภาพเข้ามานะครับหลังจากนั้นหน้าภาพนี้มันจะเป็นภาพแรกเนาะซึ่งมันเป็นปกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกรูปภาพใส่เข้าไปนะครับเอาเป็นรูปนี้ละกันได้ไหมอ่ารูปนี้นะครับเราก็จัดภาพนะครับให้มันพอดีหลังจากนั้นนะครับเราก็จะลงข้อความนะครับโดยการกดไปที่ข้อความนะครับแล้วก็ผมก็จะแต่งหัวข้อนะครับ Banana Hill นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวจะปรับเป็นตัวหนังสือสีขาวแล้วก็อาจจะมีฟอนต์ที่มันเป็นตัวหนังสือแบบเก๋ๆหน่อยอ่ะสมมติประมาณนี้นะครับทุกคน Banana Hill ใช่ปะแล้วผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นยกลอยนะครับเพื่อจะได้เน้นลงไปอ่ะประมาณนี้ใครจะแต่งยังไงก็ได้นะครับภาพนี้แล้วแต่ทุกๆคนเลยนะเดี๋ยวผมจะทำประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเอาภาพนะครับกด Copy แล้วก็วางนะครับเป็นภาพซ้อนขึ้นมาทุกคนดูนะแล้วผมก็จะกดตกแต่งถ่ายภาพนะครับเพื่อลบ background อันนี้ออกนะครับผมทำแบบนี้ทำไมเพราะว่าผมอยากจะได้ตัวผมเนี่ยนะครับโดยที่ไม่มี background ซ้อนอยู่ข้างหลังนะครับ อ่ะแบบนี้เห็นไหมทุกคนดูนะ เห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้นี่ตัวหนังสือมันจะได้ไม่ทับหน้าเราไงแบบนี้เก๋ไหม เก๋ปะอันนี้เป็นเทคนิคนะทุกคนนะครับ ทุกคนตามทันนะ เอาใหม่นะครับ คือตอนนี้ตัวหนังสือเนี่ยมันทับหน้าเราอยู่ถูกไหมครับ คราวนี้เราก็แค่กด copy แล้วก็วางรูปขึ้นมาใหม่ แล้ววางให้มันตรงกัน กดการแต่งถ่ายภาพ แล้วก็กด background remover เราก็จะได้ภาพนี้นะครับ ที่ตัวหนังสือไม่ทับซ้อนกันอยู่บนหน้าของเรานะครับ อ่ะภาพนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือกดแชร์ กดดาวน์โหลดนะครับ เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้ครับ แล้วกดเซฟเอาไว้นะครับผมกดเซฟเอาไว้นะ คราวนี้นะครับทุกคน คุณยังจำขนาดรูปภาพนี้ได้ไหมครับ ขนาดของรูปภาพนี้มันคืออะไร หนึ่งเจ็ดศูนย์หก ใช่ไหม นะครับ ความยาวเนี่ย ไอ้ตรงเนี่ยแนวด้านเนี้ย หนึ่งเจ็ดศูนย์หก คราวนี้ผมต้องการจะตัดแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งของ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ หารสอง มันจะอยู่ที่ แปดห้าสาม แปดห้าสาม ทุกคนจำนะ แปดห้าสาม ดังนั้นนะครับ ผมจะ กลับไปหน้าหลักนะครับ แล้วก็สร้างดีไซน์ใหม่นะครับ กำหนดขนาดเอง แปดห้าสาม ทันเนาะ ความยาว เก้าหกศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ สร้างดีไซน์ขึ้นมา โอเค ประมาณนี้ เห็นไหม คราวนี้ครับ เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพที่เราทำเสร็จ รูปภาพยาวๆเมื่อกี้ครับ ทุกคน เอามาได้เลยนะ นี่ภาพนี้นะครับ พอเราได้ภาพมากดปึ้งเข้าไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาภาพไปวางที่มุมให้มัน พอดี แล้วเราก็ลากนะครับ ให้มันเต็มแบบนี้นะครับ ให้มันเต็มนะทุกคน อ่ะผมจะย่อขนาดนะครับ อ่ะเต็มประมาณนี้ เราก็จะได้ภาพด้านนี้แล้วเห็นไหม คราวนี้เรากดเพิ่มหน้าอีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้เห็นปะข้างล่างเนี่ยกดเพิ่มหน้านะครับ กดขึ้นมา เราก็ภาพเดิมเนี่ยครับใส่เข้ามา แต่ว่าเราจะต้องดันให้มันอยู่ด้านนี้ อ่ะทุกคนดูนะ เพราะฉะนั้นนะภาพมันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ เก็ตนะ เก็ตนะ แล้วเราก็กดแชร์รูปภาพนะครับ แล้วเก็บ เก็บสองไฟล์นี้เอาไว้ครับ อ่ะผมจะตั้งชื่อว่า pic หนึ่ง pic สองนะครับ บานะฮิลหนึ่ง บานะฮิลสองแล้วกัน บานะหนึ่งนะครับ อีกอันนึงเป็นบานะสอง บานะสอง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน ภาพด้านบนของเราได้เรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้นะครับเราก็จะมาทำภาพอีกข้างล่าง คราวนี้นะครับเราจะมาทำภาพอื่นๆกันบ้างนะครับ ซึ่งอัตราส่วนเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ละกันนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เท่ากันนะ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้เราก็จะลากภาพที่เราอัปโหลดเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ภาพนี้ใช่ไหม แล้วก็ลากเข้ามานะครับ ตัดให้มันพอดี โอเค เพิ่มนะครับ ภาพนี้ โอเคป่ะ กดบวกอีก ภาพนี้ บวกอีก โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็กดเซฟภาพนะครับ ซึ่งมันจะเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเนาะ ภาพที่ผมถ่ายมาเป็นภาพแนวตั้ง อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนคราวนี้นะครับ ให้เราไปที่ facebook dot com นะครับ ไปที่เพจหรือว่าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดเนาะ โอเค คราวนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายมาก กดไปที่คำว่ารูปภาพนะครับ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็ไปเลือกรูปภาพมา ซึ่งรูปภาพที่เราจะต้องเลือกอะเป็นภาพที่เราทำไว้อันที่เป็นภาพยาวนะครับ จำได้ไหมภาพยาวสองภาพนี้นะครับ เราอัปโหลดเข้าไป ก่อนเลย ปึ้ง เห็นไหมมันเป็นภาพต่อกันนะครับ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพอีกนะครับ แล้วก็เอามาจากอัลบั้มที่เหลือนะครับ ที่เราทำไว้อันนี้ อ่ะเราก็ไล่มา ทุกคนเห็นยังว่าผลงานของเรานะครับ มันจะได้ประมาณนี้เลย ข้างบนเนี่ยจะเป็นภาพแนวยาวนะครับ แบ่ง ครึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพิ่มรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองพิมพ์บานาฮิล โพสให้ทุกคนดูครับ ไว้คราวหลัง อ่า ทุกคนสวยงามไหม เป็นไงนะครับ ก็จะได้ภาพนะครับที่ด้านบนเนี่ยดึงสายตาดีมากๆนะครับ แล้วก็มีภาพเล็กๆข้างล่างนะครับ เป็นรายละเอียด ทุกคนสามารถเอาไป apply นะครับ ได้กับผลงานหลายๆรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ขายสินค้าก็ทำได้เหมือนกันนะครับ คอร์สออนไลน์ก็ทำได้เนาะ อันนี้แหละจะเป็นตัวที่จะดึงดูดสายตาผู้คนให้ดูภาพอัลบั้มของคุณนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการทำภาพ photo album แบบนี้ได้ประโยชน์ไหมครับ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถทำภาพได้เจ๋งมากยิ่งขึ้นเนาะ ใครชอบนะครับคลิปแบบนี้นะทุกคนสามารถไปหาดูได้ในช่องของผมนะครับ มีคลิปดีๆมากมายเลยนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าใครยังไม่กด subscribe กดติดตามกันนะครับ กดติดตามกันเอาไว้นะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดแชร์เก็บเอาไว้หน้าเพจได้เลยนะ ทุกคนจะได้กลับมาดูซ้ำๆวิธีการทำได้นะครับ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ